สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ลามหนัก คลัสเตอร์แคมป์ก่อสร้าง หมูกระทะ เมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 64 มีรายงานว่า พบคลัสเตอร์แคมป์คนงานจังหวัดชลบุรี และกรุงเทพ เขตคลองเตย พบคนงานติดโควิด-19 จากการส่งตรวจ ATK จำนวน 59 ราย จากคนงานทั้งหมด 120 ราย คิดเป็น 47% ของทั้งแคมป์ การพบผู้ติดโควิด สืบเนื่องจากการสุ่มตรวจ ATK ทุกสัปดาห์ ดำเนินการมาตรการคัดกรองอย่างสม่ำเสมอ เมื่อพบผู้ติด 1 คน จึงลงพื้นที่สำรวจคนใกล้ชิด และพบผู้ติดเพิ่ม นอกจากนี้ยังพบคลัสเตอร์หมูกระทะ เขตบางกะปิติดแล้ว 12 ราย จากการตรวจสอบพบว่าผู้ติดโควิด-19 คนแรก ไม่ทราบว่าติดโควิด ไปร่วมงานเลี้ยงหมูกระทะ ร่วมวงกินอาหารจากกระทะใบเดียวกัน และใช้เวลานาน ทำให้เกิดการแพร่กระจาย โดยเทศกาลปีใหม่จะมีคนกลับภูมิลำเนาเป็นจำนวนมาก ขอให้ทุกจังหวัดเฝ้าระวัง มาตรการคัดกรองเข้มงวด โดยเฉพาะผู้เดินทางกลับจากโรงงาน แคมป์คนงาน อาจติดโควิด-19 แบบไม่แสดงอาการ และเมื่อเดินทางกลับมาทำงาน ขอให้สถานประกอบการตรวจคัดกรองบุคลากรก่อนกลับเข้าทำงาน ส่วนการจัดงานเลี้ยงปีใหม่ในองค์กรหรือบริษัท ได้มีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กรณีผู้ร่วมงานตั้งแต่ 300 ราย อาจจะต้องให้ผู้จัดการขออนุญาตสำนักงานเขต หรือคณะกรรมการจังหวัดก่อน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamstreet.com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ